หมอลำสาวเปิดใจอีกครั้ง หมอลำสาวเปิดใจหลังแท้งลูก เรียกได้ว่า ลำยอง หนองหินห่าว ได้ออกมาประกาศว่า สูญเสียลูกในท้อง ซึ่งตนได้พยายามมานาน และตนก็เสียใจหนักมาก ทางด้านแฟนคลับก็เข้ามาให้กำลังใจกันจำนวนมาก ล่าสุดลำยองได้ออกมาเปิดใจผ่านรายการ โต๊ะหนูแหม่ม ฟื้นฟูจิตใจด้วยความหวังครั้งใหม่ มีทายาทในช่วงวัย สี่สิบสาม หนูแหม่ม ตอนนี้สภาพจิตใจเป็นยังไงบ้าง ลำยอง เพิ่งผ่านมาหนึ่งเดือนค่ะ เป็นความรู้สึกที่เสียใจแต่คุยได้ค่ะ ทุกอย่างเกิดจากธรรมชาติ ท้องธรรมชาติค่ะ หนูแหม่ม มีคิดจะเริ่มใหม่แบบใช้วิทยาการหมอเข้าช่วยไหม ลำยอง เคยอยากจะทำก็ปรึกษาคุณหมออยู่ค่ะ แต่คุณหมอไม่แนะนำให้ทำ เพราะว่ามดลูกเราไม่ดี เคยผ่านการเป็นเนื้องอกมาแล้ว แต่ตอนที่ไปตรวจกับคุณหมอเมื่อ สามถึงสี่ ปีที่แล้ว ก็เอายามากิน ปรึกษาคุณหมอตลอด ทำตามขั้นตอนทุกอย่างตามแพทย์ แต่แค่ว่าเรายังไม่ได้ทำกิฟต์ แล้วเมื่อปีที่แล้วก็ไปตรวจเจอเนื้องอกเมื่อเดือนพฤศจิกายน ห้า ก้อน น้ำหนักกิโลกรัมกว่าๆ คุณหมอบอกว่าเด็กไม่มีที่อยู่หรอก เพราะว่าเนื้องอกไปอยู่แทนแล้ว อันนี้ก็เลยต้องผ่าตัดด่วน พอเอาออกหมดทุกอย่างแล้วถึงได้มาท้อง หนูแหม่ม วินาทีที่สูญเสียมีสัญญาณอะไรบอกไหม ลำยอง หลังทราบได้สองอาทิตย์ก็กลับไปตรวจใหม่ คุณหมอก็บอกว่าเราอายุเยอะแล้ว สี่สิบสาม ปีแล้ว ก็ต้องดูแลใกล้ชิดกับคุณหมอ เพราะว่าตอนนั้นมีงานเยอะไปถ่ายละคร แล้วก็มีคอนเสิร์ตด้วย ทุกคนช่วยหนูเซฟหมด ทั้งกองถ่าย ก็ช่วยหนูเซฟ ไม่มีสัญญาณอะไรบอกเลย เราก็ไปหาคุณหมอปกติตามที่คุณหมอนัด แต่ตอนก่อนที่จะไปตรวจ เราก็รู้สึกว่า เอ๊ะ ทำไมนมเราเริ่มไม่คัดแล้ว สัญญาณของร่างกายเรามันบอก ก็เลยไปหาคุณหมอ คุณหมอก็บอกว่าชีพจรของเด็กเต้นอ่อนมาก แล้วก็ไม่มีการเจริญเติบโตของสองอาทิตย์ก่อนด้วย ที่จริงต้องเจริญเติบโตขึ้น หมอก็บอกว่าขอแสดงความเสียใจด้วยนะ วันนั้นก็โกรธหมอนะ ร้องไห้ออกมาจากห้องคุณหมอเลย ลงลิฟต์ก็ร้องไห้ ไปเอายาก็ร้องไห้ เราก็ไม่เชื่อหมอนะ เราจะไปเปลี่ยนหมอใหม่ด้วย เราจะไปตรวจที่อื่นด้วย แต่วันต่อมาเลือดเริ่มไหลเองตามธรรมชาติ หนูแหม่ม มีความหวังและตั้งใจถึงครั้งหน้าไหม ลำยองมีค่ะ พอไปขูดมดลูกได้อาทิตย์หนึ่งมั้ง เหมือนประจำเดือนมาปกติ และก็กลับไปปรึกษาคุณหมอ คุณหมอก็ให้ยาเร่งไข่ตก ยาฮอร์โมน แต่คุณหมอที่โรงพยาบาลบอกว่าอย่าเพิ่งมีนะเดือนนี้ ปล่อยไปสักอีก สองถึงสาม เดือนก่อน ความคาดหวังก็ยังมีอยู่ เราก็อยากมีนะ เวลาเห็นใครอุ้มเด็ก เราก็จะไปถามเขาว่าเราจะมีเด็กไหม เราเห็นเด็กน้อย เราจะแทนตัวเองว่าแม่ตลอดเลย เด็กก็บอกว่ามี เราก็ดีใจ เพราะเราเด็กพูดความจริง ดีใจแล้วก็มีความหวัง